มาไม่ทันเบอร์ที่แวด เบอร์ที่แวดไปเลยแล้ว ปักเสียงกินข้าวก่อนครับ โลโซเดียผม เดี๋ยวผมคงทำนี้ครับ นี่ก็เขียนดีร่องนะ <coughs> มาเล่ก้อง โอ้เจ้าของวิธีใจครับ มอบเดินมา เต้ไม่ไก่ออกงบ จุดนี้มี ร่องหน่อยเด้พี่ครับเล่น ร็อกกี้ร่องหน่อยเด้ ตับเตียงริงตับเตียงริง มี ไอ้ร่องหน่อยที่ร็อกกี้กันกัน แล้วก็มีจ้าบิม อีโน่ร่องเร่กันกัน เดี๋ยวเลือกเป็นร่องหน่อยที่ ร็อกกี้เม็ด โอ้กันนูเปลี่ยนเครื่องเลยไหมวะรอยจะนานู รอยจะนาเปลี่ยนเครื่องเป็นรอยจะนาไว้กันนึง จากนั้น จะกล้องเดิมก็เปลี่ยนมา ผมพาไปเจอกันนั้น เป็นรอยจะนาแต่เดิมมันเป็นร่องรอยเร่ก็เกี้ครับ ไม่ได้มาวิ่งงานนี้ รถวิ่งร้อยแต่ว่ากันนั้น204 204จุดนี้เล่นร่องรอยที่ร็อกกี้พี่ คนขับก็ รุ่น อวตารพี่ รุ่นเขาพี่ครับ ก็จะขอวุฒิใจหรือว่าตับเตียงริงครับ อาจารย์ก็ทำเอเสร็จมาแล้ว ได้ลุยต่อแล้ววันนี้ วิ่งงานเดียวเราครับ ไปไต่กอง ต้องวิ่งไล่ๆกันไต่กอง วัวมันกันไม่ได้ไก่ว่างมาได้เลยแต่กองนี้ ก็กันหนึ่งไม่เกิน5 เดียวเล่นต่อวัน6 เดียววัน9 วันเลยต่างวัน เต็มกลั้น6 เดียว ต้นหมากเดียว5 เดียวพี่ครับ ช่วยว่าต้องไอ้ที่นะก็ทำดีๆนะ แววนี่ก็ได้ช่วยรถ อันนี้ต้องไอ้ที่เลยครับ ต้องไอ้ที่ถ้าได้โกบูกันร้อยวันเลย207ทันที เห็นก็ว่าต้องไอ้ที่เครื่องร้อยเรียบเครื่อง107นั้นเหมือนกันนี่หว่าแต่ว่าปั๊มมันไม่เหมือนกันนี่ก็ว่านะ ปั๊มมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเครื่องมันเหมือนกัน อันนี้หน้าวิ่งก็ว่าเขาได้ไม่มากับรถมัน ไม่นักเลง แต่ถ้าได้ เต็มดำก็ได้เตะเดียวก็เต็มกลั้นในวันนึงไหวตึงไหวไปตึง อัดกันอย่างไร ถ้าเต็มดำรถ นักเลย ได้ผลนี้พอทำเดี๋ยวได้อยู่นิดนึง มักไว้อย่างมันไหมวะขึ้นไปเล่นวะ มักไฟมักไฟ แต่โรนไหม แต่เดินมาเลยไหมเนาะ น่าไม่ไกลบ้านเลยมึง แต่เม็ดมาด้วยกันวันนี้จ้า ตัวรึกออกมาด้วยกัน กงตับเสียงจริง เก็บไปแต่เดี๋ยวกุ้งกลิ้งยิกตามได้ล้าน ก้าวเด็ด ตามเลยพุ่มแรงงั้น โอ้ยอาจารย์เล่นบอลลูนเลยเหรอโอ้ย กุดไปยังกุดไป ปักโป่งบอลบ่อยลงไป มากกล้วย ฮะ
ไปติดปาก
เออมัน มากกล้วยอย่างมันไหมเนาะ
ไว้ยังไม่มัก
ยังไม่มากเลย ตายตายตาย ไม่ไกลมาเลยมึง ไปมาเลยมั้งไม่รู้ เลยวันนี้ก็ทำเมนูอะไรแล้วครับ เราหุงข้าวกินเดี๋ยวบอ วันนี้เชฟ ทำเมนูอะไรไม่รู้ เอาผมตักดินได้แล้วเนาะแกตีบจ้องนะกินข้าวก่อน อันนี้ยังเป็นลมตัดโบราณเลยครับ ลมตัด ตัดแบบโบราณ แรกก็ตัด กล้องแกเรียมเรียมพี่ครับรถตรงไหนที่ ก็ตรอมตึงเลยนี่รถเขา เรียมเรียมพี่
เออเราไปโต๊ะอีกแล้ว เดี๋ยวเบอร์นู้นอ่ะเวอร์
มันเบื่อห่อเลย
เบอร์ห้องก็บาดเจ็บ
มัน เบื่อมาหลักมาเจ้าป่าไอ้หลาย
ตับเตี้ยงคริ่ง
ไหนไหนนะแม่นที่อาวุธ งานโม
วันนี้เมนูอะไรครับ
อามตีนะคนคือกันโอ้ไปตาม
นี่ไอ้ได้ลาวคงเคยลาว
จะโดนที่
ใช่ยุ่งเดี๋ยวรู้เอง
เออ
ยุบ
ฮัดมา
ตอบลาเกมเบอร์ นัวไอ้เล่น
ต้มน้ำผมมาเร็วกันแล้ว
เก้า
เนี่ยเดี๋ยวบีบน้ำควันหลีบีได้นี่
มันเดี๋ยวปั้นตรงหน้าใช่สิ เออ พวกนั้นแบบร้อยก็อันไอ้ โจ้
ร้อยตีแล้วนั่นตัวนะ
ไอ้เป็น
ที่กินได้มั้งอ่ะ
วันนุ่งเก้า
ปีก็ ที่น้องมาทุกวันนี้กินได้ ไอ้พวกมังไม่วะ
ใช่ครับ
อ้วนนักเหล่าเก
ปีจู
ปีไหนเลย
ต้องป่านเราไม่มารอบวัน
อันดาวอุ้งกาดิบตะกินในบ้านปัดเมียละ
มัน
ที่จะปล่อยนี่โยโยโยตีนี้กินเม็ดไม่เลือ
ไม่มารอบวัน อันนี้
ฮะ
ไม่มารอบวันตุ้งป่านรอบเรื่องอะไรล่ะ
เออเล่นนะไม่เรียกมาแล้วเก็บไปก็มั่งนะพูดได้ก็ตักใกล้นี่เหรอนู้
แกงไก่บ้านแกงไก่บ้าน หน่อไม้
เออเห็นไหม
เพิ่มมีตัวเล่นหรือบอกคนตาตาเล่นแบบนั้น
ลาว
แกงไก่บ้านเลย
กากันนี่เราอยู่ตรงกุน
อย่างโรกว่าแดงโรกว่าแดงกว่าแดงเดือเก่งมาเลย รับโรงหัวก้าดิบก็ไม่เลือกครับ
กูไม่มีตัวตักไปให้เลยอ้วนนี่ดู เลยบ่ต้องนับ
ไม่ก้านี่คุยมือเดี๋ยวว่าก็ไปกู้นี่ โอ้คุยมือคุยมือ
หัวติ๋วก้าว
เดี๋ยวอุ้งก้าวดิบคุยมือไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็เม็ดไม่เลือก
ฮัลโหล อยู่บ่
ตัดกันได้เลยละนัด ตัดเมียด่ากันยัง <laughs>
อะไรอ่ะ
มาแล้วตรงเครียดติ กันเดียวกับกันนี้ของบริษัทนี้อีโน่อย่างกันเดียว ตรงเครียดตรงเครียด โอ้วิ่งร้อยยิงไงตรงนี้นี่ ตายเหลืองเอาร่องเจ็ดนั่นนี่ นะ
บัวนะบัวนะก็น้องโอก็ได้
แถวนี้ไม่เดินแหละแค่รถแหละตะกิ้วยับอีจับก้าเดินขึ้นกวน ไม่ได้อ่อนแอนะครับแต่ร่างกายไม่กัดร่มบุญ อ้วนแรงอ้วนแรง โรยกันนี้ตรงนี้นี้ อย่างอีโน่กันเดียวกันนี้ เดี๋ยวเราเป็นร็อกกี้พี่ก็ไง6 โลได้ด้วยกันเป็นไอ้กูโรเบนนั้น รถไม่เลยก็ไงเจอไม่มาเต้ออกดีเดียวเต้กันเลยนะ อย่างร่องไอ้ทริปเดต้าไม่มาที่ร่องไอ้ทริปร็อกกี้ แต่นั้นเด็กนู้นเปื่อนปุ๊บนะครับโย วันเย็นตาตันไว้ ถ้าว่าไปอยู่หนูไปอยู่แต่ของรักตีเต้เลื่อนลบมานี่ไม่ตันนั้น ผมไปใต้คลิปกล้องลานเต้ตรงไกลรักเลี้ยววันเย็น เอาลงไปเอาดินในจ้าครับ ต่างนวบเลยก็งอ ผมว่าน่าร้อยก็งอวิ่ง ก็เราหน้าถ้าว่าไปแต่กันมันนั้นน่าว่าบันรถ ไม่เป้ก็งอ ทันทีตรงไกลรถไม่ไปเลยก็บิเตอร์เป็นตัวนี้ครับ ตอนนี้มาเร่งครับในรังนั่นที่ตรงกลางนี่มาเร่ง ง่ายว่าเปิดเลยตอนนี้ น่าติดตาม คนก็ไปกู้พี่มือพี่ครับแต่ว่า เด็ดพี่มันก็ไปกู้ เอาครับดึงสโลครับดึงสโล ตัวเกียร์หนึ่งขอดึงสโลครับดึงสโล อาจารย์ตัดให้ตามตรงนี้ตรงหลังครับตรงนี้ ต่อตรงนี้มันเป็นดินหมากมันไม่เป็นดินมันไม่ด้วยตรงนี้หินพี่ครับ
ได้
โอ้มาเลยครับตรง104
ไม่ต้องให้มันแห้งก่อนอาจารย์ ไม่เป็นเนื้อเลย
ช่วยกันนายเต็กนะเพราะว่า เหลี่ยมรถ กันนี้ก้าวตรงไปเลย ดำหมกเม็ด หัวเก่งเลยก้าวตรงเม็ดกันนี้ช่วยรถ
478 7 จ่ายตัวนี้ โน่วะ ใจ ฮะ อ๋อน้องไม่น้อง
ปลาเค็มเรา
เป็นไอ้อันมัด
ปาน
อยู่บ่อดิน
<laughs> นี่มันนี่กลุกเก้านะ
ไม่รู้ เออ
กลุกเก้าเต็ดไปโรงพยาบาลเลย
อันนั้นวันนี้ช่วยไปไหมทีนี้นี่ไม่ว่างอยู่อ๋อ
จะลงมาไปได้โรงพยาบาลไปหาหมอได้จะลงมา ไปหาหมอได้ น้ำจุบบ้านเลย ไม่ได้น้ำจุบวันนี้
ไม่เลยวันนี้
ยำปลาเค็มยำปลาเค็มใส่หมูหอม ใส่ดิบดีใส่ต้มนาว ไม่ใช่เลยก็แต่เด็กเม็ดไม่เลือนี่
ตัวกุ๊กมาจากสมุทรปราการ
มัน อย่างว่าเหนื่อยนี่ ตำปลือกับเม็ดไม่เลือกันนัดก้าวดิบอย่างเม็ดไม่เลือ เดี๋ยวไม่ไก่บนเลยนะว่าก้าวดิบนะ
นี่ก็ไปก็มาแล้วก้า ไปอยากเบียร์
มาเลยครับตรง อกปีตาแดง
อ๋อกันนี่โมเตียงเลยกันเลยกันเดียว
มัน
เอาไปตบตีปอม
นี่เมามันนี่เมาเดียงเลยไปปอม
ไม่โม้ถึงว่ามันไง
ข้าวแก่ทุกละแก่ทุกละ กำลังดงอยู่ ไอ้ร้อยหนูเตียงของปีศาจแดงอาจจะมีมั้งไหมหนู เลยดังกันเตียง ตรงลุ่มมิดดังดังมามันรัฐบาล โอ้เลยดัง ไอ้ร้อยดังมัน รถเงี้ยของปีศาจแดง เลย อาจจะมีมั้งไหมแต่เน่แต่ได้ตาน้ำมันมั้งไหม โอ้ปีศาจแดงไส้แบกครับ กันนี้แบกครับกันนี้แบก เลยโอ้ไอ้ร้อย ด้วยดังแบบนั้นนะ อีโน่
รู้ไปเรื่อยเลยนะมึง
เลยน้ำแกง ดูหลกบ้าโผมา
เติมน้ำไป
<laughs> หลกบ้าโผ
เดี๋ยวพี่น้องมา
เติมน้ำไป ทีไม่เจอบาทหนึ่งหนึ่งคือจบ
โอ้มาเลยพี่น้องมึง
มัน
หลกบ้าโผหลกบ้าโผมาตีตรงนะ แล้วฟ้าแดง
มึงไปล่วงมา
อันรุ่น
แกงมาแล้ว
ได้แล้วลูก
หน้าตาแกตาเกต เลิกเก็ตมาแล้วก้าวไอ้ก้าวย่างนี่
นี่เตี๋ยวกี่บาท5 บาทเลยขาจะ
ตัวแดงมาแล้วฟ้าแดง
ได้ 50 15
ว่าง ตรงงานอยู่
เก็บฟ้าแดงเหนื่อยแล้ว
30 40 80 100 110 105 บาท 110 120 130 อะไรวันนี้
จะยังไม่ได้นะเดี๋ยวเรานี่
มา
เดี๋ยวว่ามูครับมันได้กันแล้วมึงได้130เลย
โอเคครับเดี๋ยวพวกเรากินข้าวก่อนสวัสดีครับผม มาแล้วตรงไหนทิปตรงไหนทิปกันนี่ ให้ตรงไหนทิปเครื่องเดิมเกียร์เดิม
มันเลยว่า
ไปเลยกว่าแดง ไปกับไปกู้ตะก้มมึงกันเลยตะไคร้แกกัน
ได้ครับ
อ๋อ นี่ไงจ้าอันนี้จ้า
ไม่นะก็ไปเลย
ตัวกันไม่ต้องก็แม่อยู่ไง วันนี้ไปรุ่นเป้ครับแบบไปกอง
ตับเตียงซิ่งครับ
ร้อย
นี่มันเขาเดินลงไม่เหรอ
เย้กะยังเลย เป้ไหม
ร้องไปแล้ว ไปเอาหน้าตามเนื้อตรงนั้น เราจะคุณจัดการลาเลยนะ